ถ้าเราโดนบริษัทประกันปฏิเสธการเคลม ปฏิเสธการจ่าย เราจะทำยังไงดีครับ จากเคสนี้ครับมีผู้เอาประกันนะครับไปทำการรักษานะครับ น่าจะเป็นโรคหัวใจ แล้วก็มีคุณหมอท่านหนึ่งได้มาเปิดเผยนะครับว่าเคสเนี้ยไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเคสนี้ครับบริษัทประกันนะครับได้ปฏิเสธการจ่ายสินไหมหรือการเคลมนั่นเองนะครับ มูลค่ากว่าแบบ สามแสน กว่านะครับ ก็ทำให้ผู้เอาประกันจะต้องจ่ายเองนะครับทำไมบริษัทประกันไม่จ่าย ก็เพราะว่านะครับจากคุณหมอที่ได้นำมาเปิดเผยนะครับ เพราะว่าอาการของผู้เอาประกันหรือผู้ป่วยเนี่ยมันไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องทำถึงขั้นนั้นได้ถูกดำเนินการไปนะครับ มันเกินความจำเป็นทางการแพทย์นะครับ ถ้าเป็นผมเจอเคสแบบนี้ผมจะทำยังไง อันดับแรกนะครับ ต้องฟ้องไปที่แพทยสภาเลยนะครับ แล้วก็ดำเนินคดีต่อโรงพยาบาลต้นสังกัด ซึ่งเป็นนิติบุคคล แล้วทางโรงพยาบาลจะไปฟ้องกับแพทย์หรือหมอที่ทำการดูแลรักษายังไงก็เรื่องของเขานะครับ เพราะว่าเราเป็นลูกค้าของโรงพยาบาลเราฟ้องโรงพยาบาลตรงไปเลยครับ เพราะว่าโรงพยาบาลมีหน้าที่ที่จะคอยกำกับดูแลสรรหาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีคุณภาพและมาตรฐานมาดูแลรักษาเรานะครับ ดังนั้นไม่ต้องสนใจไปที่แพทย์เลยครับ ก็คิดว่าควรจะต้องทำเป็นเคสตัวอย่างนะครับ เพราะว่าจากการโพสต์ของคุณหมอที่นำมาเปิดเผยแล้วเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ก็ไม่อยากจะให้มีผู้ป่วยหรือผู้เอาประกันคนอื่นจะต้องเอ่อมารับรับเคราะห์รับกรรมอะไรสิ่งที่ตัวเองก็ไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับ เป็นแค่ผู้ใช้บริการเท่านั้นนะครับ พี่น้องคิดเห็นเป็นยังไง หรือเคยเจอเคสแบบนี้บ้างไหม คอมเมนต์บอกหน่อยครับ